หัวหน้าห้อง
ทั้งหมดยืน นักเรียนเคารพ
สวัสดีครับนักเรียนเชิญนั่งครับ ก็ยินดีต้อนรับนักเรียนนะครับสู่ห้องเรียนของรายวิชาการป้องกันการทุจริตนะครับ การป้องกันการทุจริตนะครับ เราก็เรียนมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เกี่ยวกับการแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับส่วนรวมเนาะผลประโยชน์ส่วนตนกับส่วนรวม นักเรียนรู้จักระบบคิดฐานสองไหมครับ รู้จักระบบคิดฐาน10ไหม ต่างกันยังไงมันต่างกันยังไง ระบบคิดฐานสองเป็นแบบไหนครับ
สุจริต
เป็นคิดแบบ
สุจริต
เห็นประโยชน์อะไรมากกว่ากัน
ประโยชน์ส่วนรวม
ส่วนรวมใช่ไหมฐานสองฐาน10เป็นเห็นแบบไหนครับ
ส่วนรวม
ประโยชน์ส่วนตนใช่ไหม เดี๋ยวมาลองดูวันนี้ครูจะพาเรานะครับ มารู้จักกับบอร์ดเกม อ้าว ครูพูดเกมตอบเกม วันนี้ครูจะพามาเล่นเกม ครูจะพามาเล่นเกม พูดเกมตอบเกมครูจะพามาเล่นเกม เกม เส้นทางคนดีไม่มีทุจริตเย้ เส้นทางคนดีไม่มีทุจริต ดูนะครับ อันนี้จะเป็นทางเดินให้เราได้เดินนะครับ เดี๋ยวมาดูสถานการณ์กันก่อน สถานการณ์ของเราในวันนี้ สถานการณ์ก็คือ นักเรียนได้รับหน้าที่เป็นพลเมืองดีที่จะต้องเดินไปตามสถานการณ์ต่างๆนะครับ จะได้เดินไปยังสถานการณ์ต่างๆนะครับ ไปเดิน โดยที่เราจะได้ใช้การ์ด สถานการณ์วิเคราะห์ว่าเป็นระบบคิดฐาน10หรือระบบคิดฐาน2ตั้งใจฟังนะครูจะอธิบายกติกาครั้งเดียวนะครับ เดินไปตามเส้นทางต่างๆนะครับ โดยที่เราจะได้การ์ดมาคนละ3ใบนะครับ แล้ววิเคราะห์ว่า สถานการณ์นั้นเป็นระบบคิดฐาน10หรือระบบคิดฐาน2จากนั้นให้เรา ได้ใช้การ์ด นะครับ โดยที่จะมีคนที่จะเป็นผู้พิพากษามาตัดสินเนาะว่าเราคิดถูกไหมอันนี้ใช้ระบบคิดฐาน2จริงไหมถ้าตัดสินว่าถูกเราจะได้ทอยลูกเต๋าเพื่อเดินไปตามเส้นทางต่างๆสถานการณ์ก็คือเราจะทำอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะเดินทางและเก็บสะสมแต้มให้ได้มากที่สุด เราต้องทำยังไงเราถึงจะได้แต้มจนชนะ ต้องคิดแบบไหน คิดแบบฐานอะไรครับ
ฐานสอง
ฐานสองเป็นพลเมืองอะไร
พลเมือง
พลเมืองที่
ไม่ดี
ดีนะครับที่ดีครับ โอเค และนี่คือหน้าตาบอร์ดเกมของเรานะครับนี่ เราจะได้เริ่มต้นตรงนี้นะครับและจะมีการ์ดอยู่ทั้ง 3-4 รูปแบบนะครับ ให้เรานะครับได้ แบ่งกลุ่มซับกลุ่มละประมาณ 6-7 คน 6-7 คนเอาสองฝั่งก็ได้สองฝั่ง สองฝั่งนี้นะครับ ทีนี้ฝั่งนั้น ตกลงกันในกลุ่มว่า ครูจะให้มี ผู้พิพากษา3 คน ผู้พิพากษาจะเป็นคนคอยตัดสินว่า เพื่อนเราน่ะ วางการ์ดถูกไหม สถานการณ์นั้นน่ะมันใช่ระบบคิดฐาน2ระบบคิดฐาน10ไหมนะครับ จากนั้น จะมีผู้เล่นอีก3 คนนะครับเดี๋ยวคุณจะอธิบายเนาะ จับคู่กันก็ได้เอาให้จับคู่กันก็ได้
บอกคนพี่
เชิญด้านหลังเลยครับ เอาเก้าอี้อะไรมานั่งเลย นักเรียนนะครับจะได้รับบทบาทเป็นพลเมืองเนาะเป็นคนดีที่ต้องเดินไปตามเส้นทางเพื่อจะให้ถึงจุดหมายตรงนี้ใครถึงตรงนี้ก่อนนะครับจะได้แต้มบวกอีก10 คะแนนนะ เราจะได้ทอยลูกเต๋าเพื่อเดิน การทอยลูกเต๋า เราจะได้การ์ดนะครับสถานการณ์แบบนี้การสถานการณ์ นะครับเราได้การ์ดไปปุ๊บเราต้องวิเคราะห์ว่า อันนี้สถานการณ์นี้เป็นระบบคิดฐาน10หรือฐาน2เราดูสิเขียนใบลาแทนแม่โดยใช้ลายเซ็นเขียนลายเซ็นผู้ปกครองเองนี่ฐาน10หรือฐาน2ฐาน10ใช่ไหม ใช่ฐาน10ไหมผู้พิพากษาฐาน10ไหมครับ ถ้าเขาวางมาฐาน10ตรงนี้ปุ๊บเขาจะได้โยนลูกเต๋า1ลูก เพื่อทอยเพื่อเดินใช่ไหม แต่ถ้าเขาวิเคราะห์ได้ว่า อีกใบหนึ่งเป็นฐาน2เขาวางตรงนี้แล้วผู้พิพากษาตัดสินว่า ถูกต้องเป็นระบบคิดฐาน2จริงๆเขาจะได้ทอยลูกเต๋า2ลูกและเดินมันจะไปไกลกว่ากันไหมครับ ไปไกลกว่าแต่หลังจบเกมนะครับถ้ามีคนที่เดินมาถึงตรงนี้ก่อน นะครับเกมจะวนอีกรอบหนึ่งแล้วจบ แล้ว เราจะได้คะแนนตามที่ตำแหน่งที่เราอยู่สมมติคนนี้มาถึง30แล้วคนอีกคนนึงยังอยู่20คนนึงก็จะได้20แต้มไปเลย แล้วคะแนนจะนับการ์ดที่เราถือไว้นะครับ เราจะได้แต้ม การ์ดของ การ์ดที่เป็นระบบคิดฐาน2ใบละ10แต้ม
โอเค
ดังนั้นเราต้องเก็บฐาน2ไว้ไหม เก็บไว้
พวกอันนี้การ
เราต้องวางแผนเองว่า เราจะใช้การ์ดฐาน2ฐาน10เพราะว่าถ้าใช้การ์ดฐาน10เราจะได้เดิน1ลูกเต๋ ใช่ไหม มันจะได้เดินใกล้ใช่ไหม ต้องวางแผนเองว่าเธอจะใช้อันไหนเนาะจากนั้นจะมีการ์ดพิเศษช่วยอีก3ใบนะครับถ้าเราได้นะ ใบที่1ทำดีต่อเนื่อง ก็ถ้าเธอวางการ์ดพิเศษตรงนี้เธอจะได้ทอยลูกเต๋า2ลูกเลย หรือถ้าเธอเก็บไว้เธอจะได้8คะแนนอันนี้ ได้คะแนนเท่าการ์ดฐาน2ไหม
เขียนอย่าง
ไม่ใช่ไหมการ์ดฐาน2ได้กี่คะแนน
เห็นยังไงเบิ้งเงินด้วย
10ใช่ไหม
เห็นยังไงเบิ้งเงินด้วย
ถ้าถือการ์ดฐาน2ไว้จะได้10คะแนนใช่ไหม
ครับ
แต่อันนี้ได้คะแนนน้อยกว่าก็ลองคิดดูว่าจะเก็บใบนี้ไว้ไหม
เก็บไว้ครับ
ใบที่2เรา มีสิทธิ์จั่วการ์ด2ใบและทอยลูกเต๋า1ลูกถ้าเธอวางปุ๊บเธอจะได้จั่วการ์ด2ใบขึ้นมาแล้วก็คือได้การ์ดเพิ่มปกติเราจะได้จั่วการ์ด turn ละใบ turn ละใบนะ และการ์ดที่3นักเรียนเจ็บป่วยกระทันหัน ก็เลย ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเลยหยิบการ์ดจากเพื่อนได้1ใบอันนี้ก็เลือกเลยว่าจะหยิบจากใคร
กัน
นะ ถ้าใช้ใบนี้มาหยิบการ์ดจากเพื่อน1ใบแล้วก็ทอยลูกเต๋านะครับ วิธีเล่นนะ เราจะได้ เริ่มต้นเราจะได้การ์ด คนละ3ใบก่อน3 ใบเสร็จปุ๊บ
ที่
ก่อนตอนเล่นเราก็จะจั่ว1ใบ แล้วก็วาง1ใบเข้าใจไหม จั่วก่อน1ใบ แล้วเธอก็วางแผนว่าเธอจะวางใบไหนวางการ์ดพิเศษไหมหรือวางการ์ดฐาน10การ์ดฐาน10ควรเก็บไว้ไหมครับ
ไม่
ไม่เพราะอะไรเพราะมันไม่ได้อะไร
ไม่ได้คะแนน
มันไม่ได้คะแนน
ไม่ได้แต้ม
ที่การ์ดที่ได้คะแนนคือการ์ดฐาน
สอง
2กับการ์ดพิเศษที่ได้8แต้มใช่ไหมเนี่ยแล้วก็การได้แต้มก็คือตามจำนวนก้าวที่เราเดินถึง ถ้าใครเดินถึง30ก็บวกอีก10เลยก็จะได้เป็น40แต้มใช่ไหม พอเกมจบ ใครอยู่27ก็ได้27ใครอยู่20ก็ได้20และไม่ได้โบนัสอันนี้
โอ้ผมรู้แล้วแจกมาเลย
เอาครูจะแจกนะ4คนใช่ไหม
ครับ
ลองดู
สี่คนเลย
ผู้พิพากษารอตัดสินนะครับผู้พิพากษา
แจกคนละจังไหนครับ
คนละ3ครับ
ไม่
อูโน่อูโน่
อย่าให้เพื่อนเห็น
อูโน่เกม
โอเค
โอ้ถึงที่ละ
ในการหายาฟอก
อ้าวอ่านไม่ออก
ดูการ์ดตัวเอง มาช่วยเพื่อนหน่อยใครจะเล่นอันนี้
เฮ้ยมาเบิ้ง มาเบิ้งกูดิ
มานี่มานี่
จ่ามาเบิ้งกู
จะมาดูนี่ มาเล่นกับนายนี้
ครับ
นายนี้
มา
ผมเจ็บแขน ครับ
โอเค
ไม่มาต่อไป